เอากลับมามั่นกันต่อครับกับศึก muaythai ความมันระดับโลกปาด Max มวยไทย
วันนี้เรารับประกันความมันนะครับผมต้องขอบอกว่าโบนัสธรรมดาแจกกันหนักแล้ววันนี้กลายเป็น double bonus 5,000 ไม่แจกแจกหมื่นครับหมื่นไม่แจกแจก 20,000 เมื่อสักครู่นี้เห็นผลกันเรียบร้อยเลยครับน็อกกันไปในยกแรกเลยทีเดียว
ใส่กันไม่ยั้งนะคู่นี้
จัดหนักครับแน่นอนครับคืนนี้ 7 คู่เน้นๆเลยนะครับคู่ที่2ของเราครับคืนนี้ Thailand versus Brazil
ในคู่ที่2ครับวันนี้ครับไทยปะทะบราซิลนักชกในมุมน้ำเงินครับนักชกชาวบราซิลสังกัดค่ายภูเก็ตไฟท์คลับวัย 24 ปีครับสถิติการชกมาแล้ว 32 fight ชนะ 28 fight แพ้ 4 fight ครับ
คนนี้ก็บอกว่าสถิติดีมากนะครับสำหรับนักชกต่างชาติรอบที่แล้วมานี่เห็นเลยว่าโอ้โหฟอร์มร้ายจริงๆนะครับแล้วก็วิธีการออกอาวุธก็ไม่ธรรมดานะครับจะออกอาวุธเป็นเสื้อกางเกงรองเท้าอะไรประมาณนี้นะครับผม
เอ๊ะยังไงครับพี่เป็นมุกฝืดหรือเปล่า
เป็นการออกอาวุธเป็นชุดไงเลยครับผม เงียบเลยเงียบเลยเอาล่ะภาษาอังกฤษดีกว่าก่อนที่จะด่ากันทั่วประเทศ Ladies and gentlemen, our Brazilian warrior, a very smart fighter indeed, and his record really shows. He has gone through 32 wars, 28 victories in all. Came on Max Muay Thai last time and a very impressive victory. Let's see if he can keep that momentum going tonight.
เอาละครับไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินจากประเทศบราซิลสังกัดค่ายภูเก็ตไฟท์คลับนาธาวิลเลียง
ปรบมือดังๆ Ladies and gentlemen, our Brazilian warrior fighting out of the blue corner tonight, 70 kilogram, 181 centimeters tall. Put your hands together and welcome Nata William.
และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับนักชกชาวเมืองบุรีรัมย์สังกัดค่ายภพธีรธรรมเช่นเดียวกันเมื่อสักครู่นี้คุณสามารถพยัคฆ์อรุณก็อยู่ในมุมน้ำเงินคราวนี้มาอยู่ในนักชกไทยในมุมแดงครับ
And his opponent tonight, ladies and gentlemen, 18 years of age, a young warrior from Buriram, training at Pop Thiratham Gym, of course, trained by Samart Payakaroon, one of Thailand's greatest Muay Thai fighter to ever live. He holds professional record of 58 professional fights with 43 all by ways of victories. A smart fighter, in-your-face kind of fighter, loves to put pressure on his opponent. Let's see how he fares tonight.
นักชกในมุมนะครับวัย 18 ปีสถิติการชกมาแล้ว 58 fight ชนะ 43 fight แพ้ 13 fight เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากจังหวัดบุรีรัมย์สังกัดค่ายภพธีรธรรม สายฟ้าบูรพาสตาร์เนชั่น
ขอกำลังใจให้วัยรุ่นไทยหน่อย Ladies and gentlemen, your Thai representative tonight, representing Thailand, fighting out of Buriram. Let's hear it for Saifa Burapha Star Nation.
เดินทางมาถึงคู่ที่ 2 ของรายการ 8 max muaythai นะครับ โอ้คู่แรกนั้นขึ้นมานาทีแรกนี่ดูแล้วว่าซุปเปอร์เอ็กซ์นั้นเหนือกว่าเยอะแยะนะครับ แต่ที่ 8 max muaythai นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับผมนี่แหละครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าท่านผู้ชมอย่าเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนเลยครับแล้วท่านรู้จักใครครับที่ยังไม่ได้ดูช่องนี้บอกโทรบอกได้เลยว่าเปิดมาดูช่อง 8 เดี๋ยวนี้เลยนะครับ
นี่คือความสนุกความเร้าใจความดุเดือดของ 8 max muaythai ครับคู่ที่ 2 ของรายการครับสายฟ้าบูรพาสตาร์เนชั่นนะครับจากไทย 70 กิโลกรัมเจอกับนาธาวิลเลียมครับจากค่ายภูเก็ตไฟท์คลับนักชกจากบราซิลครับ
นี่ครับคู่นี้จะชกกันในพิกัด 70 กิโลกรัมครับไปรู้จักมุมน้ำเงินกันก่อนครับนักชกจากมุมน้ำเงินครับอยู่ที่บราซิลครับนาธานวิลเลียมชื่อจริงชื่อนาธาดาซิวาครับปัจจุบันอายุ 24 ปีส่วนสูง 181 เซนติเมตร 3 ฟอร์มหลังครับชนะ 2 แพ้ 1 ครับ แล้วทางด้านนักชกจากมุมแดงครับเป็นนักชกในสังกัดของภพธีรธรรมครับสายฟ้าบุรพาสตาร์เนชั่นครับ นายสายชนอินังครับจากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์อายุ 18 ปี
กรรมการผู้ว่าบนเวทีนั้นเป็นกรรมการธันวุฒิรังรองอนุสรณ์นะครับส่วนให้คะแนน3ท่านนั้นมีประภัยประเทศพงศักดิ์แป้นละม่อมแล้วก็ธนพัฒน์เสือแก้วครับ
หลายๆคนสงสัยครับว่าทำไมนักชกจากภพธีรธรรมใช้สีเสื้อของบุรพาสตาร์เนชั่นครับนี่แหละครับคนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้ครับคุณบุรพาครับขจิตมณีครับ นี่แหละครับคือผู้สนับสนุนรายใหม่ครับของทางด้านค่ายภพธีรธรรม เป็นอีกหนึ่งแรงใจครับช่วยผลักดัน muaythai ครับนี่แหละครับคุณบุรพา
เดี๋ยวก็รู้กันว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับนี่คือ8 max muaythai ที่นี่เราให้ความเป็นธรรมกับนักชกต่างชาติและก็นักชกจากไทยนะครับแพ้ได้ชนะได้
ดูครับการประกบคู่มวยครับ นักชกไทย ต้องถือว่าเหลื่อมเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับนี่ก็คือส่วนสูงครับทางด้านนักชกชาวบราซิลเนี่ยสูงกว่า ด้วยที่ทางด้านนักชกไทยเนี่ยกระดูกการผ่านมวยดูดีกว่าครับ
พยายามจะล้วงลำตัวก่อนครับนาธา
วันนี้นักชกจากบราซิลครับมาถึง2คนด้วยกันครับ แล้วก็ค่ายเดียวกันนี่คือรายแรกครับ
สายฟ้านั้นพยายามจะดึงและคืนด้วยหมัดครับ มีฮุกซ้ายแล้วก็ขวาตรง เป็นฝ่ายขยับเข้าหาครับ สายฟ้าเจอนาธาเจาะล่างนี่ครับเจาะล่างคืนเลยครับมาเป็นรัวเป็นชุดเลยครับสายฟ้า
เงินรางวัลโบนัสแล้วก็ซุปเปอร์โบนัสมาล่อตาล่อใจครับและที่สำคัญคือวันนี้คือรายการใหญ่ครับทุกคนล้วนแต่อยากโชว์ฝีมือให้ดีให้เข้าตาครับ
ใช่ วันนี้นั้นต้องบอกว่ารางวัล ซุปเปอร์โบนัสกับโบนัสนั้น เพิ่มเป็น double นะครับก็คือคูณ2
อยากได้ครับ 10,000 แล้วก็ 20,000 บาทโอ้โหอ้าวฮุกซ้ายของทางด้านนาธาครับตบหลุดออกมา
แล้วก็มีข่าวดีนะครับว่า ร้านค้าแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายที่จะ เป็นตัวแทนจำหน่ายให้กับปุ๋ยโฟร์แมน ทั่วประเทศนั้น ติดต่อได้นะครับ 0615648888 ครับ ปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทยคุณภาพเต็ม max ครับ
โอ้นี่ก็คือผู้สนับสนุนเงินรางวัลด้วยครับโบนัสแล้วก็ซุปเปอร์โบนัส พยายามปะทะในครับนาธาโดนขวางหน้าแล้วก็ไม่ทำอะไรกันครับ สายฟ้าขยับ ทุบลำตัวก่อนครับ
โอ้ย สายฟ้าพยายามจะเบียดเข้าไปหาแล้วนี่ครับขวางแล้วเสียบ กรรมการธนุษแยกออกมา สายฟ้าเบียดเข้าหาอีก
ผมมีโอกาสได้ถามทางด้านสายฟ้าครับก่อนขึ้นชกบอกว่าเคยเห็นครับเคยดูนักชกชาวบราซิเลียนคนนี้ต่อยครับค่อนข้างที่จะรู้ทางครับรีบเดินขยับ ถีบนำเข้าไปเลยครับ
สายนั้นวัดระยะโอ้ยเสียบด้วยเข่าขวาแล้วตั้งแขนไว้เลยครับนี่ครับและมีศอกสลับ
นาธาขยับดักโอ้ยโดนจิ้มลำตัวครับ
โดนลำตัวนี่ออกอาการสะดุ้งให้เห็นเลยครับนาธา
ดูครับนี่เน้นไปที่วงในครับแล้วก็กำปั้นโอ้โห โดนตีมาของทางนาธาครับ ของใหญ่ของแรงนี่ไปประมาทไม่ได้นะครับ
พยายามทิ้งหมัด 1-2 ครับสายฟ้านาธาล็อกแล้วล็อกแล้วตีครับดูครับโอ้ย อ้าวโอ้ย ตีถึงหน้าเลยครับ
อ้าว
โอ้ย ตีถึงคางเลยครับ
โอ้โหยังเมายังบึนอยู่ครับ
ยังมึนอยู่นะครับแม่
จังหวะแกเสียบเขาบดยกซะก่อนครับ
โอ้ย ยังมึนอยู่ครับ
พาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่เวที Max Stadium pattaya อีกครั้งครับกับ8 Max Muay Thai
โอ้โหนี่ครับพิษเข่าของนักชกจากบราซิล จะเป็นจุดพลิกผันของเกมหรือเปล่าครับ
ดูครับจังหวะไหนครับจังหวะตามลำตัวของสายฟ้าก่อนครับตบออกมาพยายามจะเน้นไปที่หมัดครับ ดูครับทางด้านนาธาแกตบออกซ้ายยังไม่ยอมปะทะด้วยในช่วงต้นๆครับ โอ้โหนี่ล้วงลำตัวครับ โอ้โหเสียบดอกแรกครับดอกที่2 ครับ
นี่ครับดอกที่สองแล้วนี่ครับดอกนี้ครับโอ้ย ดูครับดอกที่หนึ่งดอกที่สองเต็มกระโดงคางเลยครับ โอ้โห
ไม่รู้ว่าจะฟื้นหรือยังครับสายฟ้าเพราะว่านั่งให้น้ำยังมึนๆเมาๆอยู่ครับ ขยับเดินประกบในทันทีครับเสียบ โอ้นักชกบราซิเลียนคนนี้ไม่ธรรมดานะครับวงในเมื่อสักครู่นี้โชว์ให้เห็นแล้วครับเข่าแหลมอันตรายครับเกี่ยวในได้แล้วเสียบ
ถ้าคิดจะเอาวงในมาขู่นาธานี่ ไม่รู้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดครับดูครับเพราะนาธาแกคีบเก่งนะครับ ดูครับคีบเหนียว
ดูครับแก จังหวะแกขึ้นคอเนี่ยไม่แพ้นัก muaythai เลยครับ
ถ้ารู้วิธีการตั้งแขนเนี่ยอันตรายนะครับดูครับ
โอ้โหดูกระตุกมาเสียบเหมือนกันครับสายฟ้า นาธาไม่ถอยเลยครับยกนี้ เดินหน้าขยับโอ้โหบังแล้วเสียบซ้าย
นี่ครับดูจังหวะจับของนาธานะครับไม่ได้เป็นรองเลยนะครับ
โอ้โหและที่สำคัญครับความสูงความยาวนี่มันทำให้ออกอาวุธได้ชัดเจนครับ หุกซ้าย
สายฟ้าพยายามจะฮุกซ้ายแล้วก็ประกบในแต่เจอนาธาเสียบเลยครับดูครับโอ้ยเสียบซ้ายเสียบขวาเลยครับ
โอ้คราวนี้ยำเป็นชุดอ้าวมาอีกแล้วมาอีกชุดหนึ่งแล้วครับเด้งตี โอ้ไม่ตอบไม่โต้นี่มีปัญหานี่ฮะจังหวะเสียบแกโอ้โหแทบจะทะลุออกข้างหลังเลยครับ
อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมนะครับว่า ถ้าสายฟ้าคิดจะเอาวงในมาสู้นี่ไม่รู้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดครับ
โอ้โห
โอ้ย
ยังสู้อยู่ครับยังมีตอบยังมีโต้สับศอกอ้าว
อ้าว โอ
โอ้ย
้ย
โอ้จังหวะ หันหลังให้ครับ นี่ครับนาธารู้เลยครับ เห็นของชอบครับ รวบเอวทันทีเลยครับสายฟ้า โอ้โหโดนไปหลายขนาดครับดูครับว่าจะยุบจะย่นหรือเปล่าครับ
เอา นี่ครับจังหวะเสียบของนาธานั้นทำได้ดีครับดูครับนี่ครับกดมาเสียบเลยครับ
อ้าวมีตีซ้ายคืนไปเหมือนกันครับ สายฟ้าต้องเร่งเครื่องให้มากกว่านี้ครับ ดูครับโอ้โหจังหวะดักเสียบอ้าวแต่เจอคืนแบบนี้ครับ โอ้
ต้องหาอาวุธที่มาเป็นจุดพลิกผันแล้วก็เปลี่ยนเกมได้นะครับสายฟ้า
จังหวะนี้จะปัดเขาครับจะหักเหลี่ยมแต่ไปติดเชือกสายฟ้างัดศอกมาใช้แล้วครับ
โอ้ย แล้วครับถ้ามีศอกอย่างนี้ได้เสียวได้ลุ้นเลยครับสายฟ้าเบียดเข้าไปแต่นาธานั้นรอจังหวะอยู่แล้วนะครับ
โอ้ยแล้วนี่ครับนาธามีงัดศอกแล้วตามด้วยเข่าครับวงในนี่ไล่แขนเก่งนะครับนะนักชกบราซิลคนนี้
โอ้โหครับ แกกดมาแล้วเสียบเลยครับ โอ้ยเจอศอกขวาของสายฟ้าเหมือนกัน
อ้าวมาแล้วครับเสียงเชียร์โอ้ยได้สองศอกแต่ดูวงในครับ นาธาไล่แขนเอ้า ทำอะไรไม่ได้ครับ
เอาละครับศอกขวาของสายฟ้าก็เรียกเสียงเฮได้ลั่นเวทีแล้วครับแม่นาธาพยายามจะสวนเหมือนกัน
สายฟ้าดึงแล้วก็สวนคืนครับแต่ดูวงในครับได้ดีกันคนละอย่างครับศอกของสายฟ้าใช้ได้ดีครับอ้าวพักกันคู่เดียวครับ ยังอยู่กับ8 Max muaythai วันนี้ต้องบอกว่าเป็น8 Max Special เลยครับโอ้โหพิเศษสุดๆครับ แล้วก็คู่ระหว่างสายฟ้ากับนาธาครับ โอ้โหชักเกิดเรื่องวุ่นๆแล้วครับ
นี่ครับพยายามจะต่อยหมัด 1-2 แต่ดูครับนาธาแกล็อกแล้วก็กดมาเสียบเลยครับนี่ครับเสียบซ้ายเสียบขวาอย่างที่บอกเลยครับ
เนี่ยแกดึงแล้วแกซ้ายขวาตามมาทันทีเลยครับ หยุดชะงักไปชั่วขนาดเหมือนกันครับสายฟ้า
ใส่ความยาวความใหญ่ครับนาธา เอาละครับ3 นาทีที่เหลือมาดูครับมาพิสูจน์ว่าสายฟ้าจะแก้ได้อย่างไรครับ มีศอกขวาให้เห็นนะครับ
แต่หัวจิตหัวใจนี่แกไม่ยอมจริงๆครับเพราะว่าทีมงานนี่ขนมาเพียบครับไม่ว่าจะเป็นสามารถพยาอารุณครับคุณหญิงครับ เจ๊หญิงก็คือแม่นางของค่ายพบธีรธรรมเลยครับ
โอ้โห เอาละครับโอ้พยายามจะลุยเลยครับสายฟ้า นี่ครับทิ้งด้วยหมัด นาธารอจังหวะ2สวนด้วยศอกเหมือนกันครับดูครับนี่ครับแม่
โอ้โหสายฟ้าพยายามจะทุบด้วยหมัดแล้วครับเจอดักด้วยเข่าขยับต้อนไปที่มุมครับนี่ครับรัวหมัดนี่ครับพยายามจะทุบเน้นแล้วก็กอดเลยครับ
โอ้ โห จังหวะต่อยอยู่ดีๆ พุ่งเข้าไปเพื่อที่จะล็อกในครับแต่นาธานั้น เหมือนกับเข้าทางนะครับเพราะแกบล็อกแล้วแกรอจังหวะสวน
นี่ครับระบบป้องกันตัวยังดีอยู่ครับนาธา สายฟ้าขยับโอ้โหจามด้วยศอกขวาจับในทันทีครับ แล้วมีตีซ้ายเหน็บมา เอาละครับ นาธาถอยอย่างเดียวนี่ไม่เป็นผลดีแน่นอนครับ
ยกนี้นี่ต้องบอกว่าสายฟ้าออกมาทำงานได้ดีครับ
โอ้ เอากลายเป็นยกนี้เข้าทางสายฟ้าหรือเปล่าครับเร่งเครื่อง ติดเครื่องแล้วครับ ก๊อกสุดท้ายเดินหน้าจับใน ตีอ้าวคนละทีครับคนละดอกคนละที
สายฟ้าพยายามจะเล่นเกมทิ้งด้วยหมัดขวาและเสียบซ้าย นาธาล็อกเจอลัดเอวครับ
ลูกรัดเอวนี่แก้ไม่ตกครับ ดูครับโอ้โหจังหวะดักเสียบขวาเอาคืนด้วยขวา นาธาไม่ให้ขึ้นคอแล้วครับยกนี้ กดแขนคู่ชกไว้เลยครับสายฟ้าพยายามขยับเดินต่อเนื่องทันทีครับ อ้าวหลุดเจอแข้งครับ
โอ้เนี่ยพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวา นาธาหลวมมาโดนเลยครับลัดล่างแล้วตี
โอ้เดี๋ยวดูครับ จะเป็นผลดีหรือเปล่าครับ นาธาป้องกันตัว
โอ้เอาเบียดเข้าไป ล็อกแล้วตี
กรรมการได้ออกมานาธามีช็อตมียุบไปพักหนึ่งเหมือนกันครับเริ่มอ่านมาเดินอ้าวต่อยขวาหลุดเจอรว้บเลยครับ
อ้าวโอ ย
โอ้ขวาหลุดเจอกำปั้นสายฟ้าสวนมาแล้วก็รวบเอวทันทีครับ
พยายามจะกระโดดเข่าลอยใส่อ้าววืดวืดแล้วโดน อ้าวนี่ครับอาศัยลูกเก๋าเลยครับสายฟ้า
กรรมการต้องแยกออกมาครับดูเหมือนจะเครียดพอสมควรครับนาธาเจอลูกรัดเอว อยากจะดักโอ้โห
ยกนี้นี่ไม่ออกอาวุธให้เห็นเลยครับ ต้องบอกว่าทำได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแม่พยายามจะสวนด้วยศอกเหมือนกัน ในขณะที่สายฟ้านั้นได้ลูกขยันครับ
พยายามจะกัดฟันบวกศอกครับแล้วก็เสียบเข่าได้มาทีนึงครับ ต้องขยับเดินบ้างครับนี่ฮะถีบน้ำเข้าไปสายฟ้าโยนเข่าขวายัดไปเลยครับ นาธาเอาคืนเหมือนกันนะ ไม่ยอมครับไม่ยอม ครบ3ยกครับ โอ้ ต้องบอกว่ายกสุดท้ายนี่เร่งเครื่องมาทำให้ได้เสียงเฮพอสมควรครับนี่จังหวะศอกขวาหลุดมาครับนาธาพยายามจะไล่แขนแต่นี่ฮะแต่จังหวะวงนอกครับต้องบอกว่า สายฟ้าเริ่มทำได้ดีครับในช่วงต้นยก3โอ้โหเหวี่ยงขวามาครับเจอพอหลุดแล้วโดนแข้งของนาธาเหมือนกันครับ
กะเอาทีเดียวอยู่เลยครับสายฟ้าแหมวิ่งเข้าไปเสียบนี่ครับจังหวะดึงแล้วต่อยหมัดสวนแล้วลัดล่าง แล้วนี่ครับจังหวะสวนศอกโอ้โห
โอ้โหคู่นี้คู่ขี้สูสีซะเหลือเกินครับสุดท้ายแล้วคณะกรรมการทั้ง3ท่านเป็นผู้ตัดสินและก็ผู้ให้คะแนนครับเดี๋ยวดูครับ จะไปอยู่ที่ thai หรือว่าไปบราซิลครับสำหรับชัยชนะนัดนี้ไปลุ้นบนเวทีครับ
คุณผู้ชมครับผ่านไป 3 ยกตอนนี้มาลองลุ้นกันดูนะครับว่า double bonus สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมนของเราจะแตกหรือเปล่า
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max No bonus ปุ๋ยโฟร์แมน
ไม่ Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard. For the winner, Red corner, Saifa Burapha Star Nation. คุณผู้ชมครับนี่แค่ starter เท่านั้นนะครับ main course รอคุณอยู่ ห้ามเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนแป๊บเดียวกลับมาเจอกัน ความมันระดับโลก8 Max Muay Thai